คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุก มีคำหยาบบ้าง อาจไม่เหมาะสมถ้าเอาไปทำตาม ควรมีวิจารณญาณในการรับชม หากไม่พร้อมรับชม ควรปิดคลิปนี้ลงไปนะครับ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมาแบบไม่สบายต้อนรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอ่อผ่านมากี่วันแล้วนะ ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว <laughs> เพิ่งจะได้มาลงคลิป ก็อยากให้คนดูทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ติดตามช่องนะ ขอให้ดูแค่ขำๆก็พอนะ เอาว่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ channel ได้นะครับผมสำหรับวันนี้เราจะเล่นตัวอะไรนั้น ไปดูกันเลย มาอัพฮิวมาก่อนเลย อัพฮุกมาเวลหนึ่งนี่แบบกลัว เอ็ม เอ็ม ชิบหาย ถ้าดึงไม่โดนเดี๋ยวก็โดนด่าอีก <laughs> เอบิสุเขาอัพดึงมาเวลหนึ่งหรือเปล่า ใช่จริงด้วย เฮ้ย เอ้ย มันแหลก อย่าแหลกกับผมสิครับ เอ้า ไม่เราว่าเพื่อนเราไม่ไหวว่ะ อีกฝั่งมันเป็นชิน เดี๋ยวให้ฟุทาตอดไปเรื่อยๆเลยกัน เฮ้ย เขาลงมาเรียนล่างจริงว่ะ มันแต่เรายั่วแบบ อ่ะ เข้าแล้ว เข้าสิ อุ้ย เสร็จโชว์เห็น ถอยถอยลูกถอย เดี๋ยวลูก เวลสองก่อน เดี๋ยวเวลสองคุยกันใหม่นะ เดี๋ยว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 กันให้ ว้าววืด ไม่ ตอนนี้เรายังทำอะไรมากไม่ได้เลยอะ นอกจากดึงเข้าป้อมอย่างเดียว โอเค ยังไงเขาก็ต้องแฟดอยู่ละกันให้กันให้กูกันให้กันให้กันให้เอง ไม่ลูกถอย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  คือเมื่อกี้อะลากไม่ไป รู้สึกว่า iPad จะร้อนด้วยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จโชว์ เธอเจอดีแน่ นายเจอดีแน่ ทุบว้าว
That's a lot of damage.
บอกเลยว่าพ่อดึงแม่นมากโดยเฉพาะในแรงอู้ อันติเราสามารถลบสถานะได้นะ เป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวอู้จิตสัมผัสไม่ได้ นี่คนนอกบ้านไอ้คนนอกห้องจะรู้หรือเปล่าว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ดึงเหรอ <laughs> นี่เอาเลยลูก ปา skill ใส่มัน ไม่ อ๋อ ถอยมา อุ้ยอุ้ยถอย โอ้ ถอยถอยเดี๋ยวกันให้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 พี่กันให้แป๊บนึง ไม่ไม่อย่าทำอะไรลูกกู อย่าทำอะไรลูกกูกูไม่ให้ทำอะไรลูกกู มึงเอาสิมึงเอาสิเอาสิลูก อุ้ย คลิปนี้มีคำหยาบอีกแล้วเหรอ ถอย ถามว่าทำไมเราอัพชอบอัพฮุกใช่ไหม เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าเราชอบฮุกบ่อยยังไงล่ะ เออไม่ไม่ไม่ลูกไม่ไม่ลูกไม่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 อู้ลูกเก่งลูกกูเก่งมากลูกกูเก่งมาก อุ้ย โฮเนะเธอหิวใช่ไหม เรามาเรามาช่วยได้ โอ้โอ้โอ้ลูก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 กูลูกกูลูกกู ว้า เอาปลาหมึกกันไหม ผมก็เล่นไปผมก็เล่นไปร้อยกว่าตาเลย ให้เราเก็บไหมหรือเธอเก็บเองอ่ะเธอเก็บเองก็ได้ อะไร นี่ เทคนิคกระตุก เป็นสตันที่นานที่สุดในเกมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็คือแบบ มันจะเป็นจังหวะตก ดึงดึงอะไรแบบนี้คือมันจะกระตุกมันจะกระตุกเพิ่มในครั้งหนึ่งก็จะเป็นจังหวะที่เราถอยถอยหลังหรือเดินไปข้างหน้าเงี้ย ใช่ อุ้ยอุ้ยลูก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 กูลูกกูลูกกูลูก ไหวไหมเอาเสร็จโชว์แล้วกัน มานี่ จะไปไหนนี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยมันไหลแล้วมันไหลแล้ว เออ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  โมเมจิลูกพี่ยังไม่มีดึงพี่ดึงให้หนูไม่ได้ แต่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 พี่สาบานว่าพี่จะ save พี่จะ save หนูพี่จะ save หนู โอเค เอ๊ะ เอ๊ะท็อปเราไปอยู่อะไรตรงนั้นลูกหนูไหวเหรอ หนูไหวไหม แต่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 พี่จะตายแล้วลาก่อนเออ ไม่มีแฟน เออ มาใกล้ จงมาใกล้ฉัน มาใกล้ฉัน
โอเค
โอ้ย ไม่ อย่าทำอะไรเพื่อนเรา อย่าทำอะไรเพื่อนเรา โอ้ย กระโดดมาตรงนี้ทำไมลูก ลาชินไหม ลาชินไหม ถ้าลาชินเดี๋ยว เดี๋ยวผมจัดให้ ผม ผมไม่ลาชินแล้ว ผมลาเซนชูดีกว่า ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย กอนฉีมันลง ลงคุณ มันชื่ออะไรนะ คุโรมุโจ ที่เลนท็อป และตอนนี้สุขิตนะครับผม <laughs> เอาโลจิกันเลยดีกว่ามั้ง ขอร้องล่ะทุกคน เชื่อใจฉัน ฉันลง เอ้า พี่อย่าเพิ่งยอมแพ้กันสิ ขอโอโรจิก่อน เย่ อย่างน้อยตอนนี้เราก็ เออเอาเป็นว่าเราชนะแล้วกัน อู้ ไอ้ยา และแล้วคุณชัยชนะครั้งนี้ก็เป็นของทีมคุณน้อง กดไปทุกคนกัน เย้ สนุกมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว ก็คงขอตัวบ๊ายบายก่อนนะครับผม